พบกันอีกแล้วนะครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับ ผมเหมือนเดิมนะโอเค เราก็ มาเข้าที่ประเด็นแรกเลย ประเด็นแรกก็คือตอนนี้ก็ ซิลเวอร์แฟงก็มาแล้วนะแล้วก็ เหมือนเดิม ก็เปิดหนึ่งร้อยแปดสิบ กิจกรรมเหมือนเดิมนะครับการันตี นี่กิจกรรม นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้ไปเลยตามนี้ อ่ะ ส่วนคนที่ไม่อยากได้ก็ข้ามไป อย่าลืมนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่า ตัวดำซื้อไปก่อนตัวดำจะอยู่ตรงนี้ผมซื้อไว้แล้ว เพจผมก็เลยเหลือเหลือก็แปดพันประมาณนี้ โอเคประเด็นนี้ไม่สำคัญประเด็นที่สำคัญที่สุด ก็คือ หลังจากเรา เอ่อ เรียกไงนะ เกมเขาไม่ได้เนาะ ในที่สุดไอ้นี่ก็มาแล้วครับ มันรีเสร็จแล้ว ก็เพื่อนๆก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยใช่ไหมหรือว่ายังไม่จัดกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับคือมันแจกให้เล่นฟรีทุกตัวเลยนะ ดูดิเนี่ยคือเล่นฟรีทุกตัวจริงๆผมก็เลยจัดทีมเป็นนี่เลยจัดหนักจัดเต็ม นี่ของคิง ของเมทัลไนท์ ตามนี้ ผมจะเล่นเป็นสาย damage กันเลยนะผมจะแพ้พวกผมจะแพ้ทีมสะท้อนนะแต่ก็ไม่เป็นไร เอาความสนุกนะครับไปเลย ก็ถ้าถามว่าซิโร่เฟงเนี่ย เก่งไหมก็เก่งนะ แบบมันทำให้เพื่อนแบบถึกทั้งทีมเลยแต่ก็ สำหรับเราก็เฉยๆนะเนาะ จะหนักจะเต็มเลยเราเป็นสายเปิดเผยนะ เอ้ยยังไม่เปิดเผยดี ถ้าเอาคิงไปอ่ะผมว่าเขาน่าจะเอาราชาซีเล็กมาป้องกันแน่นอนเราจะไม่เอาไปก่อนไม่เราจะไม่โชว์นะ อืม อ่าเขาเขาจัดมา speed เหมือนกันนะ ผมเสียว่าเขาจะมีคิงเฮ้ยเขาจะเอาคิงมานะผมเลยจะใช้เป็น เอ่อคอนี้คอนี้คือยังไงเราก็ได้จบตีแน่นอน อืมแล้วก็คิงแล้วก็มีเท่านั้นเลย โอเคเขาเอาดวงมา ป้องกันทีมเรานะแต่ก็ไม่เป็นไรอะดวงตัวเดียว ดวงตัวเดียวคือเอาไม่อยู่นะ สำหรับเท้ามาทีมผมอะ ต้องมีทีมสะท้อนเท่านั้น อ่ะ จริงๆจริงๆก็เปิด auto เลยก็ได้นะแต่ต้องอ่ะเราลองเล่นดูนะกัน เอาอะไรดีอืมจัดหนักจัดเต็มไปเลยกัน อ่าตึกถล่มใส่หน้าไป โอ้โหสุดยอดไปเลย อ่ะ speed คิงเราไว้กับเขานะอ่ะเขาจะไม่มีลูกไฟใช้ เรียบร้อย อืมปาดไป อือหือก็คือบทนะครับ อ่ะยิงทิ้งไป อืมบทแล้ว เปิดแล้วครับยังไงเขาแพ้แล้วล่ะ เราได้เปิดก่อนไง ประมาณนี้เลย จบอย่างไว แต่อันนี้มันเป็นทดลองนะก็ ตอนแรกผมจะเล่นตอนนั้นแหละแต่ก็คือเกมเข้าไม่ได้ไง เนี่ย เราก็ทดลองไปก็ได้ ผมก็จะจัดเหมือนเดิมนะผมจะไม่เปิดเผยว่าผมจะเอาคิงลง เอาเป็นนี่เอาคู่หูไปเลย แต่ถ้าผมเห็นที่อย่างเงี้ยผมจะเอาทีมสะท้อนไปป้องกันนะ แต่เราก็ต้องถึก ระดับหนึ่งนะทีมสะท้อนอะ ตัวที่ผมว่ามันจะสามารถชนะทีมนี้ได้ก็จะเป็นพวกดาร์กไซด์พวกอะไรเงี้ยที่มันลด damage คือยื้อให้แบบให้เรารอด turn นั้นได้อะ แต่ผมก็ ยังเรา อย่างน้อยก็คือเรา อ่ะคำว่าอย่างนี้ก็คือ เขาอาจจะเป็นทีมโบลอส ก็ได้ ผมก็อยากเล่นโบลอสนะแต่คือว่า โบลอสผมไม่เต็มเลย ผมจะอ่า อันเดิมก่อนนะ โอเค เขาก็ จัดราชาทะเลลึกมาเขาน่าจะเป็นทีมสะท้อนก็ได้นะแต่เราก็ลงมาวัดกันว่า damage เราพอปะ อ่าเราไปเปิดก่อนหมดเลย แต่เรามาดูนะว่าเนี่ยพอใส่ เห็นไหมเห็นไหมมันเพิ่มโล่ให้หมดเลยเนี่ยมันเป็น skill ของ ตัวใหม่แล้วนะก็ถือว่าดีแหละแต่ก็คือมันเอาไม่อยู่นะ คือ damage ฝั่งผมมันบ้าเกินไง เนี่ยดูเพื่อนเพื่อนคือเขาเหลือสองสามตัวลูกไฟหนึ่งอ่ะคือเขาต้องให้มันขี่ด้วยไง ซึ่งมันทำยากเนี่ยเห็นไหมยอมแพ้ไปเลย คือโหดมากนะ อ่าเดี๋ยว มาครั้งสุดท้าย ผมก็จัดเหมือนเดิมอะคืออันนี้คือโหดสุดแล้วอะจริงคือ คือถ้าล้มได้ก็คือต้อง speed นำกว่าครับเพราะว่า แต่ speed นำกว่าก็คืออาจจะไม่ล้มนะเพราะถ้าไม่นำครบทุกตัว เพราะว่าผมใช้คอนี่ไงผมไม่ได้ใช้คอเด็ก เขาตัดลูกไฟผมได้แค่สองนะผมก็ได้ออก skill พอจริงผมได้ออก skill ก็คือนั่นแหละครับเขาก็ไม่มีลูกไฟใช้ อ่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผมเปิดเกิน จัดไป อ่ะ คิงเราได้เปิดอ่ะคือถ้าเขาไม่ได้เอาแต่คอราชาเทลิขึ้นมาคือจบไม่ได้เล่น ยังไงก็ไม่ได้เล่น เห็นไหมไม่ได้เล่น อืมผมจะยิง ยิงด้วยไหมจบไป เนี่ยถ้าถ้าเขาไม่คีเขาก็คือไม่ได้ลูกไฟนะ เห็นไหม อ่าเขาได้ลูกไฟก็สายไปแล้วครับ แค่แค่อะตอมิกตัวเดียวปาดมามันไม่สามารถให้ตายได้ไงเห็นไหม คือ โหดมากจริงๆก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะเอาของผมก็จะเป็นวานนี้ นี่ของผมก็จะเป็นเนี่ยเรามี speed สูงเท่าไหร่บวกใส่ใส่ไปได้เลย ใส่ไปได้เลยของผมจะบวกหกบุญนะยกเว้นเมทัลไนท์ก็คือผมมีบวกหกแค่สามเม็ด ผมได้ใส่ให้ตัว damage ไปเลย แล้วก็เร่ง damage ให้มันเยอะนะ ตัวตัวนกแดงก็ ถ้าใครยังอัพไม่ถึงห้าดาวก็หาหาไอ้นี่มาให้ได้นะปีกเนี่ยพบ คือปีกจะเพิ่ม damage บนนั้นเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์นะอ่ะถ้าไม่ใส่เนี่ยเห็นไหมจะเป็นยี่สิบ พอใส่แล้วก็จะเป็นเพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์ครับทำให้แรงขึ้น ตัวคอเราเลือกใช้ได้นะว่า คือถ้า ใครจะผมผมอะแนะนำให้เป็นตัวนี้เลยนะ ตัว ssr ตัว ตัวนี้เพราะยังไงทุกคนก็มีเล่นฟรีอยู่แล้วไงช่วงนี้ก็จัดนะจัดเต็มเลยครับ เพราะว่า อยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะ นี่ไง เนี่ย คือตัวมันไม่ต้องทำอะไรผมไม่ใส่อะไรเลยนะไม่ให้มันตายอะโอเค เอาตอนนี้ก็น่าจะบดแล้วนะก็ใครอยากจัดซีเวนเฟก็จัดนะผมไม่จัด เพราะว่าผมก็รอ ตัวที่ใช่นะ เพราะว่าผมก็จะได้ครบละตัวดำด้วยความตั้งใจของสายฟรีพวกเรานะ โอเคแต่ถ้า ผมก็เก็บตัว ส้มไว้ ประมาณหนึ่งนะ ถ้ามาก็ ก็พร้อมเลยเออ ผมจัด โอเคตอนนี้ก็มีกิจกรรมนี้นะก็เพื่อนๆอย่าพลาด การ นี่กิจกรรมอย่างนี้ของเราสายฟรีเรานี่คุ้มค่ามากมันจะสุ่มของนะ เนี่ย เนี่ยอันนี้คือได้รับข้างบนคือได้รับชัวร์ข้างล่างคือสุ่ม ก็คือเนี่ยให้มันเต็มถามว่าไอ้พวกนี้มันได้จากไหนก็คือก็จากการฟาร์มแบบปกติเลยอย่างเช่น อันนี้ก็เห็นไหมกด กดกวาดล้างไปเห็นไหมมันก็ได้เห็นไหมได้มาเลย เนี่ย ก็ก็กวาดล้างไปเรื่อยๆอ่ะ เห็นไหมได้ได้มาตลอดแหละ ก็รอให้มันครบครบแล้วเราก็สุ่มนี่ลองผมเลือกอันนึง ก็สุ่มไปก็ของรางวัลก็ตามนี้ นี่สิบห้าครั้งนะครับ อันนี้ของกาโร่นะ เฮ้ยใช่ปะวะ ตอนนักบวช เฮ้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะเป็นของกาโร่นะ ผมจำไม่ผิดอ่ะ มันเป็นนักบวชเนี่ย กาโร่เลย กาโร่เป็นนักโทษเหรอ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะ ก็ คลิปก็จะ สั้นๆหน่อยนะก็ เดี๋ยว ใครมาถึงจุดๆนี้ก็ ผมจะบอกเคล็ดลับ ที่ทำให้พลังผมมากขนาดนี้ ก็คือเคล็ดลับก็คืออันนี้ครับ ปลุกพลังอ่ะเพื่อนๆคือมันไม่ต้อง มันไม่ต้องแบบไปแบบให้มันเต็มแล้วก็ไปแบบนี้นะ คือเราสามารถกดได้เลยเห็นไหม เนี่ย มันใช้ทีละสองนะครั้งแรกจริงๆเรากดอัพให้เต็มเลยก็ได้เห็นไหม มันจะทำให้มันอัพได้เยอะกว่า อย่างเงี้ย อัพที่อัน ที่อันไป เนี่ยอย่างตัว อย่างเงี้ยแล้วก็อยากปวดเลือดใช่ไหมล่ะเพราะกระบอกครั้งที่สองมันใช้สี่แต่มันก็เพิ่มได้แค่เก้าร้อยนะ อืมแต่ว่าครั้งแรกคุ้มเนี่ยอย่างนี้เราก็บวกไปก่อน เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะเพื่อนๆใครดูมาถึงตรงนี้ก็ ช่วยดีใจด้วยนะครับ โอเค ก็ น่าจะประมาณนี้แหละเพื่อนๆโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็ ถ้าใครมี อะไรสงสัยอะไรหรืออยากจัดทีมอะไรอ่ะบอกผมก็ได้นะคือสมองผมนี่คือ ทีมเต็มไปหมดเลย โอเค ก็จัดตามที่ของเรามีนะเพื่อนๆโอเคงั้นวันนี้ผมก็ ขอตัวไปละใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะไปละ